เรามักจะ รู้กันเองแล้วทึกทักเอาว่า ลูกๆก็รู้นะคะทบทวนใหม่สำหรับปี 2559 นะคะใกล้ที่สุดของเราก็คือวันที่ 6 เมษายน วันที่ 6 เมษายนเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ สำคัญกว่าปีอื่นๆเพราะเป็นปีที่หลวงย่าครบ 108 ปีเราจะฉลองชาตการของ หลวงย่านะคะ พระมหาธรรมาจารย์ พระมหาโพธิธรรมาจารย์วงศากยะฉลองชาตการ 108 ปีวันที่ 6 เมษายน 2559 แล้วเราจะทำอะไรวันนั้นนะคะในวันนั้นเราจะมีการ ให้การบรรพชาสามเณรี <coughs> กี่รูป 25 รูปนะคะตัวเลขล่าสุดนะคะเราจะมีการบรรพชาสามเณรี 25 รูปนี้หลวงแม่เล่าต่อไปเลยเพราะว่าหลวงพี่ที่นั่งอยู่เนี่ยยังไม่ได้ทราบถึง พัฒนาการนะคะบังเอิญวันนั้นเป็นวันพระใหญ่ ทันทีที่เสร็จจากการ บรรพชาสามเณรี ฉันเพลแล้วนะคะบรรดาภิกษุณีทั้งหมดต้องไปทำหน้าที่ของพระก็คือ1รับโอวาทในขณะที่รับโอวาทเนี่ยเณรเข้าฟังได้นะคะเราจะรับโอวาทที่พระ ห้องสมุดที่ห้องสมุดอย่างเดิมนะคะเณรเข้าฟังได้แต่ทันทีที่ให้โอวาทเสร็จพระภิกษุณีเข้ามาสู่ พระอุโบสถเพื่อที่จะสวดปาฏิโมกข์ในช่วงนั้นหลวงแม่ได้ขอให้บรรดาพี่ๆซึ่งเป็นลูกศิษย์ของรุ่น 15 ได้ใช้เวลาพูดคุยกับ สามเณรีที่เพิ่งบวชใหม่เล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ของพี่ที่เพิ่งบวชไปเมื่อรุ่นก่อนอันนี้ยกหน้าที่ให้เขาไปเลยนะคะเมื่อวานหลวงแม่ได้ยกหน้าที่ให้เขาไปแล้ว ดร.กาญจนาน่าจะเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็จะมีฉัตรฤดีวิลคีนะคะแซมแล้วก็จุ้ยนะคะในกลุ่มของ ลูกทิพย์รุ่น 15จะดูแลรุ่นที่ 16นะคะอันนี้พวกเรายังไม่ทราบกันนะคะหลวงแม่ขอถือโอกาสเล่าให้ฟังเลย ทีนี้ ในช่วงของวันที่ 6 เมษายนถึงวันที่ 15 เมษายนเป็นช่วงที่เราจะมีการเรียนการสอนกันหลังจากบวชแล้วก็จะมีการเรียนการสอนกันตลอด 9 วันลาสิกขาบทวันที่ขอโทษลาบรรพชาวันที่ 15 เมษายนนะคะในระหว่างนั้นวันที่ 10 เมษายนเราจะ จัดทัวร์จุดประสงค์ก็คือว่าเราจะนำพระพุทธรูป พระพุทธบรมไตรโลกนาถที่หลวงแม่สร้างถวายหลวงย่าไปถวายที่วัดราชประดิษฐานที่จังหวัดอยุธยานี่คือแผนการเดิมก็จะเอาลูกสามเณรีที่เพิ่งบวชนะกับลูกที่วัดที่ยังไม่เคยไปลูกที่เคยไปแล้วจะเอาทิ้งไว้เฝ้าวัดนะคะลูกที่เคยไปแล้วทิ้งไว้เฝ้าวัดนะคะไปปรากฏว่า ก็ใครๆก็อยากจะเข้ามาร่วม ใช่ไหมใช่ไหมลูกใครๆก็อยากจะเข้ามาร่วมมาทำบุญให้หลวงย่าเนี่ยนะคะก็งอกออกมาอีกหนึ่งคันรถนะคะหนึ่งคันรถเนี่ยเขาจะเก็บเขาจะขอปัจจัยคนละ 1,200 ค่ะคนละ 1,200 เราจะไปทำบุญ หลักใหญ่ใจความก็คือจะไปทอดผ้าป่าอันนี้เป็นกิจกรรมทางศาสนาแล้วนะคะเราจะไปทอดผ้าป่าตอนประมาณบ่ายโมงเราจะไปฉันเพลที่วัดราชประดิษฐานตำบลหัวรอจังหวัดอยุธยานะคะวันที่10เช้าเนี่ยเมื่อเราไปถึงเนี่ยเราจะไปไหว้หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อองค์โตที่วัดพนัญเชิงชาวบ้านเรียกว่าสัมปกงใช่ไหมคะพนัญเชิงจากพนัญเชิงแล้วเนี่ยนะคะเราจะไปวัด มงคล วัดใหญ่ชัยมงคลไม่ใช่วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ วัดมงคลบพิตรขอบคุณค่ะวัดมงคลบพิตรนะคะแล้วก็มาลันช์ที่มาอาหารกลางวันที่วัดราชประดิษฐานแล้วก็จะไปวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะจะไปวัดหน้าพระเมรุ จะไปวัดหน้าพระเมรุ จะเรียกรายการนี้ว่าเป็นรายการตามรอยหลวงย่าตามรอยหลวงย่าเพราะแต่ละวัดเนี่ยจะมีเหตุการณ์ที่หลวงย่าเคยจูงมือเราไปดูอันนี้อันนี้อันนี้นะคะก็จะเป็นการตามรอยหลวงย่าถ้ามีเวลาอาจจะแวะวัดธรรมารามซึ่งเป็นวัดที่พระอุบาลีออกจากวัดธรรมารามเพื่อที่จะเดินทางไปศรีลังกาอันนี้เป็นการประดิษฐาน สายสยามวงศ์สายสยามวงศ์นะคะแล้วก็มาโยงเกี่ยวกับภิกษุณีจนได้แหละเพราะภิกษุณีที่ไปบวชมาเนี่ยนะคะหลวงแม่อย่างน้อยที่สุดหลวงแม่บวชมาจากสายสยามวงศ์หลวงลูกอาจจะไม่ใช่สายสยามวงศ์แต่ที่ศรีลังกาเขาไม่ได้ถือสายนะคะบวชเป็นภิกษุณีสงฆ์มา อันนี้ก็เป็นเรื่องของวันที่10นะคะวันที่10ช่วยออกข่าวให้หลวงแม่ด้วยแล้วจะได้ไม่เสียใจว่าทำไมหลวงแม่ไม่บอกนะคะเหมือนที่คุณโยมโทรศัพท์มาต่อว่าเมื่อกี้นะคะว่าไม่บอกเลย ถัดไปเดือนมิถุนาเดือนมิถุนาเนี่ยเราล็อกเอาไว้ว่าจะเป็นเดือนที่เราจะมี International Monastic Training เดือนมิถุนาไม่ว่าจะมีคนมาหรือไม่มีคนมานะคะต่างชาติจะมาหรือไม่มาหลวงแม่จัด อบรม Leadership Training น่าจะใช้เวลาประมาณ 5-7 วัน นะคะในช่วงมิถุนายังไม่ได้กำหนดวันนะคะเพิ่งคิดเมื่อกี้นะเพิ่งคิดเมื่อกี้ว่าจะจัดให้ลูกก่อนนะคะจัดให้ลูกก่อน ประเดี๋ยวต้องพี่เตือนหลวงแม่ทีว่าให้หลวงแม่พูดถึงอันนี้อีกต่อไปนะคะสำหรับต่างประเทศ เสร็จแล้วเดือนกันยามิถุนาตกลงมิถุนาเรามีนัดกันนะคะแล้วก็เดือนกันยาเป็นเดือนที่เราจะจัดงานประชุมใหญ่ ABC นะคะ ASEAN Buddhist Conference ซึ่ง ต้องบอกลูกตามตรงว่าเวลาส่วนใหญ่ของหลวงแม่เวลาเนี้ยนะคะมุ่งไปในการเตรียมงานนี้ที่หายเห็นหลวงแม่หายขึ้นไปที่ออฟฟิศนะไม่ใช่อะไรไปเตรียมงานเพราะต้องติดต่อคนเยอะเราจะเชิญ อาเซียนประเทศอาเซียนมีกี่ประเทศคะ10 ประเทศบวกประเทศที่มีชาวพุทธก็คือศรีลังกาอินเดียบังกลาเทศเนปาล บวกเข้ามาอีก4ประเทศนะคะและเวลานี้มีคนสมัครมาแล้วจากแคนาดาและจากอเมริกาตกลงเราต้องมีธง16 ชาติอย่างต่ำนะคะมีธง16 ชาติในอาเซียนเองมีอุปสรรคตรงที่เราไม่สามารถจะติดต่อ2ประเทศค่ะคือบรูไนกับฟิลิปปินส์เพราะว่า2ประเทศเนี่ยหาชาวพุทธยากมากๆเลยบรูไนเขาก็เป็นมุสลิมนะคะ ฟิลิปปินส์ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแคทอลิก2ประเทศที่เรายังหาตัวคนไม่ได้ อย่างน้อยที่สุดในเวลานี้เรากำลังพูดถึง12ประเทศ12ประเทศนะคะ เมื่อกี้บอก14แต่ว่าในอาเซียนเองหายไป2ประเทศใน12ประเทศเราน่าจะได้บทความอย่างต่ำ24บทความ2ประเทศประเทศละ2คน2คนนะคะเราน่าจะได้บทความ24บทความนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ พิมพ์เป็นหนังสือรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับชาวพุทธในอาเซียนซึ่งหลวงแม่คิดว่า ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เป็นคุณูปการต่อแวดวงวิชาการเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีหนังสือประเภทนี้เลยนะคะเราก็พยายามที่จะสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันอยู่ในวงวิชาการให้เขาใช้ประโยชน์ได้ต่อไป เดือนพฤศจิกาจริงๆแล้วหลวงแม่ประกาศไปแล้วนะคะ กฐินของเราวันที่6พฤศจิกาคือวันอาทิตย์แรกของเดือนพฤศจิกานะคะเสร็จสับแล้วนั่นก็เป็นงานใหญ่นะกฐินนี่เป็นงานช้างนะคะรวบรวมกำลังผู้คน ต่อไปปลายเดือนปลายปีนะคะปลายปีก็วันที่5ธันวาที่เราจะมีงานบรรพชาครั้งที่2ครั้งที่2ของปี 2559 ชัดแล้วยังชัดแล้วยังว่าในปีนี้ในปี 2559 เนี่ยนะคะเราจะมีงานประมาณนี้นะคะมีงานประมาณนี้พี่ต้องอาจจะต้องขึ้นเป็นรายการเอาไว้นะคะญาติโยมเข้ามาจะได้รู้ว่าเราทำอะไรช่วงไหนแล้วก็หลวงแม่น่าจะได้ทำจดหมาย ที่จะ ส่งไปถึงสมาชิกที่เขาไม่ได้รับสื่อทาง Facebook ไม่ได้รับสื่อทันสมัยนะคะสมัยใหม่อ่ะไม่ได้รับสื่อสมัยใหม่อาจจะเป็นจดหมายนะคะอาจจะเป็นจดหมาย บอกไปว่าทำนี้ทำนี้ทำนี้นะคะก็ตกลงวันที่10เรามีผ้าป่า วันที่10เรามีผ้าป่าที่เราจะไปถวายเราจะเป็นเจ้าภาพนะคะถวายที่วัดราชประดิษฐานนะคะ แล้วก็วันที่6พฤศจิกาก็เป็นกฐินของเราเอง รู้เท่ากันนะรู้เท่ากันนะได้ข้อมูลเท่ากันนะคะก็ สำหรับทัวร์เนี่ยนะคะเขากำลังทำโบรชัวร์จะเป็นโบรชัวร์สำหรับทัวร์ออกมาส่วนหนึ่งต่างหากแต่พวกเราเนี่ยเราสามารถจะสื่อกับญาติโยมได้แล้วเอ้ยหลวงแม่จะมีทัวร์นะจะไปที่นี่ที่นี่ไปตามรอยหลวงย่าไปตามรอยหลวงย่า นี่เล่าต่ออีกนิดนึง ทำไมวัดราชประดิษฐาน วัดราชประดิษฐานเนี่ยนะคะ หลวงย่าไปสอนสมาธิ ที่วัดราชประดิษฐานปี2497เกิดหรือยัง ยังไม่เกิดเลยหลายคนยังไม่เกิดอ่ะ2497ไปสอนตั้งแต่ยังเป็นฆราวาสค่ะมีรูปอยู่หารูปเจอนะคะหลวงย่าโอ้ยแต่งตัวแบบใส่ชุดติดกันนะแต่งตัวนั่งพับเพียบอยู่แล้วก็มีหลวงตาด้วยหลวงตาก็ยังไม่ได้บวชแต่หลวงตาไปช่วยงานนะคะมีรูปกำลังอุ้มเด็กชาวบ้านอยู่ วัดราชประดิษฐานเนี่ยเมื่อตอนที่หลวงย่าไปสอนสัมมาอรหังเป็นครั้งแรกเนี่ย ท่านบอกว่าที่ศาลาค่ะที่ศาลาเนี่ยเวลาทำสมาธิเนี่ยเปรตจะเดินตีนลอยเต็มไปหมดเลย ได้รับการยืนยันจากท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะคะว่า แบบคนจีนที่ก็ถือไม้สองทางเงี้ยแล้วก็ชี้ว่าตรงไหนมีกระดูกอ่ะ เขาเรียกอะไรแบบนั้นนะคะขุดโครงกระดูกขึ้นมาได้600 กว่า โครงนะคะจริงๆเลยแล้ววัดนี้เป็นวัดที่เหมือนกับถูกสาปทำอะไรไม่ขึ้น เจ้าอาวาสน่ะถึงกับว่าถูกฆ่าตาย เจ้าวาดองค์กรนะคะถูกฆ่าตายแล้วก็ทรุดโทรมมากๆเลย เมื่อหลวงย่าไปเห็นองค์พระประธานในโบสถ์ก็ยังไม่เสร็จค่ะโบสถ์ก็เป็นก่อขึ้นมาอย่างนั้นนะคะยังไม่เสร็จ อันนี้ก่อนคุณจันเพญเข้ามานะเนี่ยเรื่องไม่ใช่ธรรมดานะคุณจันเพญนี่เข้ามาหลังจาก 2,500 แล้วนะคะอันนี้ 2497 หลวงย่าก็ไปเห็นพระประธานเนี่ยพระประธานเนี่ย พระเศียรกับตัวน่ะเป็นคนละส่วนกันแต่ว่าสมัยสงครามใช่ไหมอันนี้ก็หัวหลุดหัวตัดกระเด็นอยู่ตรงนั้นตัวตัดกระเด็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะชาวบ้านเขาก็จับองค์เนี่ย องค์เนี่ยยังอยู่ใหญ่องค์ใหญ่นะคะแล้วก็เอาเศียรที่ไหนไม่รู้อะ เอามาใส่ มันก็ลักลั่นกันมองเห็นเลยว่าเศียรเนี่ยไม่ใช่ขององค์นี้หลวงย่าก็ไปทำสมาธิหลวงแม่ได้รูปที่หลวงย่าไปทำสมาธิที่หน้าองค์ท่านเนี่ยนะคะแล้วหลวงแม่ก็ขออนุญาตว่าหลวงแม่จะสร้างองค์ใหม่ให้พระเศียรและจะสร้างพระเศียรใหม่ให้องค์ นี่ฟังทันไหมฟังทันไหมตกลงต้องทำยังไง ตัดไหมต้องตัดนะคะซึ่ง ช่างที่เขาจะรับทำเนี่ยค่ะเขาก็กลัวหาช่างยากมากเลยในท้ายที่สุดได้ช่างไปทำนะคะก็ตัดพระเศียรออกมารูปที่ตัดพระเศียรออกมาเล้งหาในหนังสือพุทธสาวิกาประมาณปี 2507 ค่ะ ไปเปิดดูมีรูปค่ะมีรูปที่ตัดพระเศียรออกมาแล้วนะแล้วยังไม่ได้ขึ้นองค์อะค่ะ ตกลงเสร็จสับณวันที่ 6 มิถุนา 2509 ไม่ใช่6 3ค่ะ3มิถุนา2509หลวงย่าสมโภชพระสององค์ สององค์นะคะก็เป็นองค์นี้องค์ข้างหลังนะก็คือองค์เดิมแต่พระเศียรใหม่เป็นปางสุโขทัยศิลปะสุโขทัยนะคะองค์ข้างหน้าพระเศียรเดิมแต่องค์ใหม่ องค์ข้างหน้าเนี่ยเป็นแบบทรงมงกุฎนะคะเพราะฉะนั้นการแต่งตัวก็ต้องให้รับกับมงกุฎนะคะองค์ข้างหน้านี้ชื่อว่าพระพุทธบรมไตรโลกนาถ นะคะ เสร็จแล้วปรากฏว่า เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เจ้าอาวาสเนี่ยเอาองค์ข้างหน้าเนี่ยค่ะไปใส่เอาไว้หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์ซึ่งเป็นคนละส่วนกับโบสถ์นะคะหน้าโบสถ์ เป็นห้องอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดล็อกกุญแจเลย หลวงแม่ไปอย่างน้อยที่สุดหลวงแม่ไป2 ครั้งเพื่อที่จะกราบท่านเนี่ยนะคะ เข้าไม่ได้ หากุญแจไม่เจอ หากุญแจไม่เจอจนกระทั่งเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านไปเปิด ไขกุญแจนะคะโอ้โหขี้หยักย่อยอะไรต่ออะไรมืดดำดำเลยนะคะ อัญเชิญท่านออกมาแล้วก็ถามท่านว่าท่านจะรังเกียจไหมถ้าจะมานั่งอยู่ข้างหน้าเท่ากับเป็นพระประธานสององค์นะคะเป็นพระประธานสององค์อย่างนี้ตกลงท่าน ย้ายออกมามานั่งอยู่ข้างหน้าเป็นพระประธานสององค์สมศักดิ์ศรีพระเดิม ท่านก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่า เศียรนั้นอยู่บนตัวนี้นะคะอยู่บนองค์นี้เวลานี้ก็องค์ก็มีเศียรเศียรก็มีองค์นั่งซ้อนกันอยู่อย่างนี้ค่ะที่วัดราชประดิษฐาน ทีนี้ ที่จะทำบุญถวายหลวงย่าเนี่ย ไม่มีใครรู้นะประวัติศาสตร์อันนี้ไม่มีใครรู้ค่ะนึกว่าพระประธานสององค์ได้นั่งมาอย่างนี้ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรนะคะ หลวงแม่ก็จะทำพระพุทธบรมไตรโลกนาถ องค์ข้างหน้านะคะไม่ใช่จะทำแล้ว หน้าตัก5 นิ้วนะคะหน้าตัก5 นิ้วตรงฐานเนี่ย7 นิ้วนะคะถวายหลวงย่า100 องค์ขอโทษถวายหลวงย่า200 องค์จะ เอาลงที่วัดเรา100 องค์นะคะจะเอาไปถวายที่วัดราชประดิษฐานเพื่อให้เขาเช่า ให้ญาติโยมที่สนใจนะคะเขาจะได้เช่าเป็นการสร้างบารมีของท่านด้วย100 องค์และในวันที่10 เมษาที่เราจะไปน่ะ1เราจะไปถวายพระพุทธรูปให้กับวัดราชประดิษฐาน2เราจะไป ทอดผ้าป่า เราจะไปทอดผ้าป่าโดยที่วัด Songdhammakalyani เนี่ยเป็นเจ้าภาพ ชัดไหมชัดไม่ชัดว่าทำไมต้องไปวัดราชประดิษฐานเพราะว่าไปสืบเนื่องสาย บุญกุศลที่หลวงย่าท่านได้ทำเอาไว้นะคะวัดนี้เป็นวัดที่พระเทียนราชา ออกบวช พระเทียนราชาต่อมาเป็น สมเด็จพระมหาจักรพรรดิใช่ไหม ถ้าหลวงแม่จำไม่ผิดนะ ใช่ไม่ใช่เมื่อขึ้นมาครองราชย์นะคะเมื่อลาผนวดออกมาแล้วมาขึ้นมาครองราชย์เนี่ยเป็นพระมหาจักรพรรดิ สมเด็จพระมหาจักรพรรดินะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่มันผูกพันอยู่เยอะแล้วก็ หลวงแม่เองจึงให้ความสำคัญกับ การไปทำบุญครั้งนี้มากนะคะ วัด มงคลบพิตรล่ะวัดมงคลบพิตรเกี่ยวอะไรกับหลวงย่า หลวงย่านะคะสมัยที่เป็นครูนะคะประมาณปี 2475 วัดมงคลบพิตรยัง หลังคาก็เปิดเปิงไปแล้วนะคะหลวงพ่อก็นั่งดำอยู่เลยนะคะแล้วก็ประตูเนี่ยก็แหว่งแหว่งวิ่นวิ่นนะคะหลวงย่าเนี่ยขึ้นไป ตรงฐานนะคะแล้วก็เอามือไปจับอย่างเงี้ยมีรูปหลวงย่ามีรูปหลวงย่าขึ้นไปสักการะหลวงพ่อที่มงคลบพิตรนะคะเวลานี้เขาทำหลังคาสวยงามแล้วนะคะหลวงพ่อปิดทองงดงามแล้วนะคะแต่จุดนี้เป็นจุดที่หลวงย่าเคยไปอย่างนี้นะคะมีรูปประกอบหลวงแม่พยายามที่จะเอารูปมาประกอบให้เห็นชัดเจนเราจะได้ไม่ได้พูดด้วยปากอย่างเดียว วัด หน้าพระเมรุวัดหน้าพระเมรุหลวงย่าชี้ให้ดูว่า เทพที่ประจำองค์พระค่ะเทพที่ประจำองค์พระประธานเนี่ยท่านเก่งมากท่านเก่งมากเป็นวัดเดียวนะ ในอยุธยาที่ไม่ถูกพม่าเผาเพราะพม่าใช้เป็นฐานทัพ ใช้เป็นที่บัญชาการทัพยิงเข้าไป ในตัวเมืองนะคะอยู่นอกคูเมืองอยุธยานี่จะมีคูเมืองล้อมรอบนะคะวัดหน้าพระเมรุเนี่ยอยู่นอกคูเมืองแล้วก็พม่าใช้เป็นฐานทัพยิงเข้าไปในเมืองเพราะฉะนั้นเป็นวัดเดียวที่ ไม่ถูกทำลายไม่ถูกทำลายนะคะแล้วหลวงพ่อที่เป็นพระประธานของวัด หน้าพระเมรุเนี่ย งาม แต่ดุ ดุค่ะองค์ท่านมีสง่าทีเดียวล่ะนะอยากจะพาลูกไป เราแต่ละจุดที่เราไปเนี่ยนะคะเรา จะไปกราบแล้วเราจะไปนั่งสมาธิ ไปนั่งสมาธินะคะให้ได้ รู้ได้เห็นให้ได้รู้ได้เห็นนะคะเป็นการตามรอยหลวงย่าตามรอยหลวงย่าจริงๆแล้วอยุธยาน่ะเที่ยว3 วันก็ไม่จบ ถ้าจะดูนะดูจริงๆนะเพราะเป็นเมืองที่มีวัดเยอะมากๆนะคะแต่เฉพาะในงานของเราเนี่ยเราจะเจาะเฉพาะเรื่องที่สืบเนื่องกับหลวงย่า เป็นประวัติศาสตร์ที่ หลวงแม่ได้เห็นวัดราชประดิษฐ์เนี่ยนะ60 ปีอะลูกในช่วง60 ปีนะเข้าไปเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะไม่มีอะไรเลยมีโบสถ์ที่ยังไม่ยอมเสร็จนะคะโบสถ์ที่เป็นปูนเปลือยๆเนี่ยก่ออิฐขึ้นมาอย่างเนี้ยแล้วก็มีหลวงพ่อขาวหลวงพ่อขาวเนี่ย คนก็เจาะที่หน้าอกเนี่ยค่ะเป็นโบเบ้อเร่อเลยหาสมบัตินะหาสมบัติตอนช่วงปลายสงครามนะคะปลายไม่ใช่ปลายสงครามปลาย 2310ใช่ไหมคะ2310นี่คือปีที่เราเสียเมืองใช่ไหมคะ พม่าน่ะก็เข้ามาเอาสมบัติเมืองเราพอสมควรแล้วนะคะแต่คนไทยเองอะค่ะทำลายทรัพย์สินเยอะแยะมากตรงนี้เป็นหมูเบ้อเร่อเลยค่ะหลวงย่าซ่อมหลวงพ่อขาวที่เล่าให้หลวงพี่เล้งฟังหลวงพี่เล้งต้องหาให้หลวงแม่ต้องช่วยหาให้หลวงแม่หลวงย่าท่านเขียนบทกลอนค่ะถึงหลวงพ่อขาวเนี่ยเขียนบทกลอนเลยเป็นเรื่องที่เราต้องไปสัมผัสนะคะเพราะฉะนั้น ทัวร์ครั้งนี้ ที่จะเอาทัวร์ไปครั้งนี้นะคะ สำคัญ เป็นเรื่องสำคัญนะคะก็เล่าให้ลูกฟังพอสมควรพอดีไฟมาค่ะสาธุค่ะ